สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรัก ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 15 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายดวงก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ 6 เหรียญนะคะ The High Priestess 10 ไม้เท้า Nine of Swords นะคะ 4 ไม้เท้า The Moon Knight of Wands นะคะ 5 ถ้วย มีไพ่ธาตุไฟ นะคะ และไพ่ธาตุลมขึ้นมา ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็คือตัวคุณเองก็ได้ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้ และไพ่ธาตุลมนะคะ กุม เมถุนและตุลนั่นเอง ในที่นี้นะคะ เป็นในเรื่องของถ้าเป็นคนโสดนะคะ ระวังในเรื่องของ คนที่จะเข้ามาค่ะ เช็คให้ดีนะคะ ใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์ ในช่วงนี้เซนส์ของคุณจะค่อนข้างโดดเด่น นะคะ ค่อนข้างชัดเจน ในช่วงนี้เนาะ เช็คให้ดีว่าคนที่เข้ามาค่ะ เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ มีคนที่ เป็น มีภรรยาอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้ว นะคะ มีแฟนอยู่แล้ว เข้ามาจีบคุณ นะคะ หรือบางคนในที่นี้นะคะ มีคนเข้ามามากกว่า1คนนะ มีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า1คน ถ้าเป็นคนโสด นะคะ คุณก็ระวังในเรื่องของความลับที่มันจะ ถูกแผ่ แบบว่าถูกเปิดเผยออกมานะคะฉะนั้น ก็ถ้ายังไม่ได้เลือกใครนะคะก็จัดการบริหารดีๆก็คือคุยดูใจดู นิสัยอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังฝั่งหนึ่งอาจจะจับได้ก็ได้นะคะหรือฝั่งของคุณก็ระวังคนที่เข้ามานะคะที่เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาคุยกับคุณ อันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันหรือว่า ในเรื่องของความลับที่จะถูกเปิดเผยก็เป็นไปได้นะคะ หรือตัวคุณเองแบก ความลับบางอย่าง นะคะ ความลับที่เปิดเผยให้ใครไม่ได้หรือความรู้สึกบางอย่างที่ต้อง แอบเอาไว้อะค่ะ บอกใครไม่ได้เปิดเผยให้ใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแบกความลับเหล่านี้เอาไว้ มันมีในเรื่องของ คู่แข่งด้วยนะคะตัวเลือกที่เข้ามา คู่แข่งนะคะ หลายๆอย่าง ความเจ้าชู้หรือเจอกับคนที่เจ้าชู้ด้วยเช่นกันต้องระวังเรื่องนี้นะคะสำหรับคนโสด เนาะเพราะว่ามันจะทำให้คุณต้องเสียใจอีกรอบหรือว่าต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือนะคะคลุมเครือแล้วมันทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณรู้สึกหดหู่นะคะ ฝันร้ายหรือว่าเก็บไปคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของ emotion นะคะความทุกข์ หรือว่าบางอย่างที่คุณแบกเอาไว้ความลับต่างๆความรู้สึกบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้นะคะหรือความเจ้าชู้หรือเจอกับคนเจ้าชู้เจอกับคนที่ เป็นคู่แข่งต่างๆนะคะมันทำให้คุณรู้สึกแย่ในช่วงนี้ นะคะ ทำให้คุณรู้สึก มันก็ทุกข์หรือบางคนในที่นี้ยังคง รู้สึกแต่เรื่องเก่าๆความรักเก่าๆหรือว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะ นะคะ เกรงว่าความลับบางอย่างตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณ นะคะความลับที่มาจากฝั่งของคุณหรือฝั่งของเขาก็ตาม นะคะมันทำให้บั่นทอนความรู้สึกบางอย่างไปอะค่ะนะคะความเครียดที่เข้ามาตรงเนี้ย นะคะปัญหาของความเครียดปัญหาของความรู้สึกทุกข์บางอย่าง นะคะมันทำให้ คุณไม่ได้แฮปปี้ 100% ถึงแม้ว่า คุณพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอะค่ะ ด้วยไพ่สี่ไม้เท้านะคะแต่มันก็เต็มไปด้วยความคลุมเครือบางอย่าง ความรู้สึกที่มันคลุมเครือบางอย่างเนี่ย นะคะมันบั่นทอนความรู้สึกของคุณและคนรัก นะคะ ในฝั่งของคนรักของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ10 เหรียญ The Star นะคะ 6 ไม้เท้า 3 ไม้เท้า 6 ดาบ The Fool นะคะ The Hangman 4 เหรียญนะคะ ตรงนี้ เขาเนี่ยพยายามที่จะปรับสมดุลอยู่ แต่ มันมีตัวเลือกนะคะตัวเลือกในที่นี้หมายถึงงานก็ได้ งานเพื่อนร่วมงานเพื่อนของเขาและก็ตัวคุณหรืออาจจะเป็นหมายถึงบุคคลอื่น ก็ได้เช่นกันนะคะมันมีสิ่งที่เขาต้องเลือกสิ่งที่เขาจะต้องตัดสินใจ นะคะ เขาจะต้องหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง นะคะเขาจะต้องหันหลังให้กับอะไรบางอย่างในหนึ่งช้อยตรงนี้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจเลือก นะคะแต่ณ ที่ไพ่ขึ้นมาด้วยไพ่10เหรียญแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์เนี่ย แล้วตามด้วยไพ่6ไม้เท้าตรงนี้ค่ะ มองว่าเขาเองก็พยายามที่จะปรับสมดุล นะคะหมายถึงคนที่มีคู่เนาะ พยายามที่จะปรับสมดุลนะคะในเรื่องของการงานของเขาความมั่นคงในชีวิตของเขาการงานการเงินของเขานะคะพยายามที่จะปรับ ให้มันสมดุล ไม่อยากให้มันเป็นปัญหาและสิ่งที่เขาหวังเอาไว้ ในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใน บางส่วนที่คุณรู้สึกว่า มันเหมือนมีความลับในบางส่วนที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องรู้สึกหม่นหมองในบางครั้งนะคะ รู้สึกทุกข์ในบางครั้งรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เพราะว่าเขา ก็ต้อง โฟกัสไปที่ตัวเขาเองเช่นกันเพราะเขาก็ต้องทำงาน เขาเหมือนมีเป้าหมายของเขาที่เขาจะต้องทำให้มันสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสมีเกณฑ์ดีที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาคิด ในสิ่งที่เขาหวังเอาไว้เช่นกัน นะคะโดยอาจจะต้อง หันหลังให้กับอะไรบางอย่าง ในช้อยหนึ่งนะคะที่ต้องหันหลังไป เนาะ เขาเองเนี่ย เขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขา ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมชีวิตเขานะคะเพราะว่าคือถ้ามันเป็นเรื่องงานหรือต่างๆหรือเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเนี่ยไม่ได้คุยกับเขาอะไม่ได้เปิดใจคุยกันแค่คิด กังวลไปคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะลองคุยกัน นะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องของงานหรือเวลาบางอย่างที่เขาต้องใช้เวลาไปแล้วก็แบ่งให้คุณเพียงน้อยนิดเนี่ย คือเขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาว่าบางทีมันก็ต้องทำงานบางทีมันก็ต้องมีเรื่องบางอย่างเข้ามานะคะไม่งั้นเนี่ย ต่างคนก็ต่าง คือคุณก็ทุกข์ นะคะคุณก็ทุกข์ เขาเองก็ ไม่อยากจะสนใจอะไรมากเพราะว่าเขาอยากให้คุณเข้าใจณจุดนี้ที่มันเป็นอยู่ เข้าใจในจุดที่มันสถานการณ์ณตรงนี้ค่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของบุคคลที่สาม แต่มันเป็นเรื่องของการงานของเขาชีวิตของเขาที่ เป้าหมายของเขาที่เขาโฟกัสอะนะคะ เพราะเขาเองไม่อยากจะสนใจไม่อยากจะแบบ คือเรื่องงานหรือเรื่องอื่นเขาก็มีเยอะให้ทำแล้วนะคะฉะนั้นเขาก็เลยไม่สนใจที่จะ ต้องแบบมาง้อหรืออะไรมากมายนะคะ เขาอยากจะเก็บไว้ทุกอย่างแหละในทุกช้อยงานเงินตัวคุณเพื่อนร่วมงานนะคะเขาก็อยากที่จะเก็บไว้ให้หมด แต่ว่า นั่นแหละ คือความเข้าใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เขาต้องการจากคุณนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเพราะว่าไม่งั้นคุณก็ต้องเครียดไปเองคนเดียว คุณก็จะเครียดคนเดียวนะคะ ทุกข์อยู่คนเดียว ดังนั้นถ้ามันเป็นในเรื่องของบุคคลที่สาม ก็เคลียร์กันดีกว่า นะคะถ้าเป็นในเรื่องของบุคคลที่สามเนาะ คือเขาอะไม่เลือก ตัดใครอะถึงแม้ว่าอาจจะต้องตัดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาตัดไม่ได้นะคะเขายัง คือ ยังอยู่อย่างนั้นอะก็คือว่าไม่อยากตัดใครทั้งนั้นก็จะ ยังอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็ไม่อยากตัดใครไม่อยากตัดช้อยคนไหนทั้งนั้นถึงแม้ว่าอาจจะต้องมีการงอนกันมีปัญหากันก็ตาม นะคะอันนี้ในฝั่งของคนที่มีตัวเลือกเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่ เป็นในปัญหาของเรื่องงาน ก็คือ ใช้ความเข้าใจนั่นเอง นะคะไพ่สรุป3ใบ2เหรียญนะคะ King of Swords Queen of Wands นะคะ ราศีสิงห์ ไพ่ของคุณขึ้นมาแล้วก็ไพ่ธาตุลมธาตุลมและธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ฝั่งของคุณก็คือการลังเลใจและก็ปรับสมดุล นะคะ คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะอยู่ต่อกับคนนี้คุณไม่แน่ใจ คุณไม่แน่ใจว่าปัญหาตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็คือเคลียร์ แต่เคลียร์กันดีๆ เคลียร์ก็คือเคลียร์ ไม่ใช่แบบ หยิบเรื่องมาแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับสมดุลให้กับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็คือการเคลียร์ แล้วก็พยายามที่จะปรับสมดุลอารมณ์ของคุณ ปรับสมดุลสถานการณ์ต่างๆ พยายามเข้าใจคนรัก นะคะ ถ้าคนรักมีคนอื่น การพยายามเข้าใจมันก็ยากเกินไป แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของงานล่ะ นะคะ ฉะนั้นแล้วก็คุยกันให้ดี ก่อนที่จะคิดไปก่อนล่วงหน้าค่ะนะคะ โอเค คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ